สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำตัวหนอน จะใช้ลวดประมาณสิบเซนนะ วันนี้ก็มานั่งทำอยู่ข้างๆสระน้ำ ก็จะใช้เชือกสีน้ำตาลแล้วก็สีแดง ลวดนี่ก็เป็นลวดยางอ่อน ดัดโค้งงอได้ วัสดุที่เราใช้ก็จะมีลวด แล้วก็มีเชือกสองเส้น แล้วก็จะมีกาวลาเท็กซ์ เรามาเริ่มทำกันเลย ใช้เชือกมาไขว้กันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ใช้กาว ใช้กาวลาเท็กซ์มาป้ายลง แล้วก็ใช้ลวด ทิ่มลงไป แล้วก็เริ่มถักเลย เริ่มจากสีแดง สีน้ำตาล แล้วก็สีแดงทับลงไป สีน้ำตาลสอด สอดใต้บ่วงที่ทำบ่วงไว้ แล้วก็ดึงให้แน่น ก็จะใช้ถักไปประมาณหนึ่งนิ้วมือ ความยาวก็ประมาณประมาณหนึ่งนิ้ว ลวดที่เหลือเราก็จะตัดทิ้ง แล้วก็ถักขึ้นไปเรื่อย อันนี้เราจะไม่ใช้กาวเยอะนะ จะไม่ใช้กาวลาเท็กซ์เยอะ ก็จะใช้กาวนิดหน่อยแค่นั้น เราก็จะไปเพิ่มเชือกเฉพาะตรงหัวแค่นั้นนะ ไอ้ลำตัวนี่ก็ใช้เชือกแค่นี้ ข้างละหนึ่งเส้นนี่ก็พอ ก็ได้ความยาวประมาณนี้แล้ว ก็น่าจะพอแล้วประมาณหนึ่งนิ้วนะ แล้วก็ดึงลวดขึ้นมา ดึงลวดขึ้นมาเพื่อจะหลบปลายลวดนะ หลบปลายลวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะเอาเชือกเพิ่มเข้าไปทำส่วนหัว ทำส่วนหัวของตัวหนอน ใส่กาวไปก่อนกาวลาเท็กซ์ ใส่กาวแล้วก็เพิ่มเชือกเข้าไปข้างละเส้น ทำให้หัวมันใหญ่ขึ้นมากัน ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ถักทับก่อน ถักทับแล้วก็จะตัดลวดออกนะ ตัดให้ชิดกับเชือกเลย ก็จะใช้กรรไกรตัด แล้วก็ใส่กาวไปนิดนึง อันนี้ทำหัวก็เสร็จแล้ว ก็ดึงก็ประมาณนี้ เราก็จะตัด ปลายเชือกออกเลย ทำแบบง่ายๆนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราจะใส่ตาสีดำเข้าไปนะ แต่เราจะไม่ใส่ตอนนี้ ก็ประมาณนี้ละ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นหนอน หนอนกระดึบกระดึบนะ เราก็จะมาคล้องกับเอพวงกุญแจนะพวงกุญแจเรามีนะ เราก็จะเอาตัวหนอนนี้มาคล้องพวงกุญแจทำเป็นพวงกุญแจ ประดับขึ้นนิดนึงนะก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นพวงกุญแจตัวหนอน